สวัสดีครับ เพื่อนๆและ เอฟ ซี ผู้ติดตามทั้ง สี่พัน คนนะครับ นะครับ ก็ส่วนมากช่องของผมก็จะมี เอฟ ซี คนรักลิงเน็ตนะครับ ที่เข้ามาติดตาม กดติดตามแล้วกดกระดิ่งมารับชมช่องผมนะครับ ก็จะมาชมนกแก้วลิงเน็ตนะครับนะสายลิงเน็ตโดยเฉพาะเลยนะที่กดติดตามช่องผมมานะครับ ดีเพื่อนๆอ่า เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ถามว่าน้องไซส์นี้นะครับ น้องไซส์นี้ต้องกกไฟไหมน้องไซส์นี้ต้องกกไฟไหม ปกตินะครับ ปกติถ้าบ้านไหนอากาศหนาวนะครับ อากาศหนาวควรกกไฟให้นะครับนะ เพราะว่าน้องยังไม่มีขนสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราก็เลี้ยงอยู่ตัวเดียว ความอบอุ่นของเขาก็ยังไม่มีนะครับนะ ก็กกไฟให้น้องได้อยู่นะครับนะนะเออไฟเหรอไฟไฟที่เราควรจะกกนะครับ เราเป็นแบบไหนครับ ของผมก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่นะ เป็นไฟหลอดประมาณนี้นะครับ ก็ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะครับ ร้านยี่สิบบาทมีขายเยอะนะครับ นี่นะ นี่นะผมใช้ไฟนี้นะกก ก็ให้ความอบอุ่นน้องดีอยู่นะครับนะ ก็ถ้าบ้านไหนอากาศหนาวก็กกให้น้องได้นะครับ กกให้น้องได้นะครับ เพื่อที่น้องจะไม่หนาวนะครับนะ ของผมเวลาผมเลี้ยงนะครับ อันนี้ผมก็จะมีอ่าตะกร้านะครับ ตะกร้า อ่า ตะกร้า ตะกร้านี้ก็ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะครับนะ ร้านยี่สิบบาท ก็จะมีผ้านุ่มๆนะครับ ผ้านุ่มๆ ปูรองให้น้องนะครับนะ ปูรองให้น้อง สมมุติว่าอากาศบ้านผมวันนี้ฝนตกหนาวมากนะครับนะ ก็ ก็จะเอาผ้ารองนะครับ ผ้านุ่มๆนะครับ รองให้น้องนะครับนะ ผ้านุ่มๆรองให้น้อง อ่า อันนี้ผมสมมุติให้กับเพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับนะ ก็สมมุติว่านี่ผมก็เอาไฟนะครับลงไปนะครับ ก็กกให้น้องครับ นี่กกให้น้องแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟนะครับ อ่า นี่นะครับ ของผมนะครับ วิธีเลี้ยงนกแก้วริงเน็ตนะครับ เวลาน้องอ่าวันไหนที่อากาศหนาวนะครับ ผมก็จะกกไฟให้น้องนะครับนะ อ่า แล้วก็เขาอยู่ได้นะครับ เขาอยู่ได้นะครับนะ ก็นี่ของผมก็ปิดแบบนี้เลยนะครับ เวลาผมเลี้ยงผมจะเลี้ยงแบบนี้นะครับนะ อ่า เขาก็จะอยู่แบบนี้นะครับ อืม เขาอยู่ได้นะครับ เขาอยู่ได้ นี่นะครับ ก็ บางบ้านนะครับยังไม่รู้วิธีเลี้ยงนกนะครับว่าเออถ้าสมมุติว่าน้องไซส์นี้ต้องกกไหม อ่าเอาไฟไหนไฟหลอดขนาดไหนกี่โวลต์ใส่ยังไงตะกร้าขนาดไหนก็เอา เอา เอาวิธีของผมหรือว่าเอาตัวอย่างของผมไปใช้ได้นะครับจนกว่าน้องจนกว่าน้องจะขนคลุมเต็มตัวนะครับถ้าน้องขนยาวคลุมเต็มตัวแล้วเราก็ไม่ต้องกกไฟก็ได้นะครับอันนี้ นะอันนี้ไฟกกเฉพาะน้องขนยังแบบ ยังไม่เต็มนะครับก็ช่วยได้นะครับเวลาอากาศหนาวๆนะครับนะ อ่ากกได้ช่วยได้ นี่นะครับ อ่า นี่ครับเวลาผมให้นอนผมก็จะให้นอนแบบนี้นะครับนะ ซื้อกรงแบบนี้ก็ได้ซื้อ ตะกร้าแบบนี้ก็ได้เวลาให้เวลาให้น้องนอนกลางคืนนะครับก็เขาก็จะได้หลับสบายนะครับนี่นะ อ่า ก็ไม่อึดอัดไม่อะไรนะครับเขาก็นอนได้เขานะเขาก็สบายเขานะเนี่ยนะครับ อืม อืม นี่กลางคืนผมจะให้นอนแบบนี้นะครับนะ ก็น้องก็โอเคถ้า ถ้าสมมติว่าขนเขาเริ่มคลุมขึ้นหรือว่าแบบเขา อ่า หัดบินหัดอะไรเราก็ต้อง มีกรงนะครับกรง กรงกว้างๆนะครับให้เขาได้กางปีกได้นะครับอันนี้ เป็นแค่ระยะแรกนะครับที่เรา มีตะกร้าใส่ให้เขา ตอนที่เป็นลูกป้อนนะครับเวลาเลี้ยงนะครับนะ ก็วันนี้ ผมก็มีเคล็ดลับมาเล่าสู่ให้กับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ได้รับฟังกันนะครับ อ่าก็จากประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกลูกลูกป้อนนะครับริงเน็ตนะครับก็โตมาแล้วสามกว่าสามตัวแล้วนะครับก็เชื่องทุกตัวนะครับนะก็ เดี๋ยวมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะ มาเล่าสู่กันฟังอีกนะครับ เผื่อมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับเขายัง ไม่ทราบนะครับเลี้ยงยังไงน้องอยู่ยังไงน้องกินยังไงนะครับนะก็เราก็จะได้ สอนวิธีฝึกวิธี แล้วก็ให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับนะก็วันนี้ สวัสดีครับ